ด้วยความที่รักมาก แล้วก็เชื่อใจมาก แล้วก็คิดว่ามองโลกในแง่บวกสวยงามไม่มีเลยหรอกก็ทำฟันแหละใครก็จะมาสะดวกล่ะอ้าปากอยู่รับสายไม่ได้หรอกอะไรอย่างนี้
อืม
สรุปก็คือเชื่อเขาแหละ
ค่ะ
เชื่อเขา
ทั้งทั้งที่จริงมีคนเตือนไหม
แรกๆไม่มีคนเตือน ไม่มีใครกล้าเตือน เพราะรู้ว่าเราเนี่ยทุ่มเทเต็มร้อยเกินร้อยกับเขามาก
ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็มันมีหลาย ๆ เหตุการณ์เลยที่มีความรู้สึกว่าเป็นอย่างนี้อีกแล้วหรอแบบนั้นอีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ทนเพราะว่าเรารักเขา
อืม
แล้วสุดท้ายมีแบบจับได้ไหมคะ
มีค่ะ
คาหนังคาเขาอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะหนังคาเขาหลายครั้งมาก
หลายครั้งด้วย
หลายครั้งด้วย
แปลว่าขณะขนังคาเขาแล้วเราก็ยังไปต่อเหรอ
ก็ตอนนั้นยังเด็กอยู่แล้วก็รักเขารักมากๆถึงขนาด
ก็คือเขาบอกไม่ทำแล้วขอโทษนะผิดไปแล้วขอเริ่มใหม่ปรับตัวได้ฉันเชื่อเธอไปต่อ
ใช่ ได้ไปต่อรักเขารักจริงๆก็
อืม
กี่
บอกแล้วตอนนั้นเราไม่มีสมองเลย
กี่ปีคะที่เราต้องอยู่กับลูปเนี้ย
ประมาณสามปีกว่า
อื
เกือบสี่ปี
ม
อืม
ค่ะ
นะคะ
ก็คือเรื่องเจ้าชู้แหละ
เจ้าชู้ค่ะ
เป็นหลักไหมเรื่องเดียวไหม
เป็นหลักเป็นหลักเลย
แต่เขาไม่ได้แบบหยาบคายลงไม้ลงมือ
ไม่มีค่ะคนนี้ไม่มีแต่เจ้า
อ่ะคนนี้ไม่มีเว้ยแต่ว่ามีคนที่มีนะเดี๋ยวต้องไปต่อละ
คนนี้ไม่มี ใช่ ใช่คนนี้คนนี้ไม่มีค่ะแต่ว่าเป็นคนที่เจ้าชู้จนเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำไมต้องให้เขามาเหยียบย่ำมาเรารู้สึกว่าเรานอนตามไม่หลับทุกคืนเลยที่เราจะต้องมาคอยหวาดระแวงว่าวันนี้เขาจะไปไหนกับใครหรือเปล่า
ค่ะ อืม
ก็เลยตัดสินใจเลิกทั้งทั้งที่ยังรัก
ค่ะ
วันที่เลิกฟางเส้นสุดท้ายของเราคือ
คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราลองใจหลายเรื่องมากถ้าเป็นคนที่รักกันเนี่ยบางเรื่องเนี่ยมันมันเป็นเซนส์อยู่แล้วที่มันจะต้องทำให้เราหรือพูดคิดทำใดๆให้เรา
ค่ะ
แต่วันนั้นเนี่ยเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมกรุงเทพหนูก็เลยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวถ้าน้ำมันท่วมเนี่ยเดี๋ยวเราจะออกจากบ้านไม่ได้นะช่วยมารับเราหน่อยโอ้ไม่ได้หรอกจะต้องพรุ่งนี้จะต้องไปกินข้าวกับที่บ้านไปไม่ได้หรอกถ้ายังไงเธอเดินทางมาเองแล้วกัน
อืม ค่ะ แต่น้ำท่วมนะไปกินข้าวกับที่บ้าน
ใช่ค่ะเราเรามีความรู้สึกว่าเราเป็นตัวอะไรอีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเลิกเลยใช่
ค่ะ
อันนี้คือเราเป็นคนเดินเข้าไปขอเลิกเลยอย่างนี้หรอ
นะคะ เออหนูไม่พูดค่ะแต่หนูหายไปจากชีวิตเขาเลย
อืม
ค่ะ
เวลาตัดตัดได้เลยเนาะ
ตัดเลยค่ะทั้งนั้นที่ยังเจ็บอยู่แล้วแล้วก็เจ็บจริงๆแล้วก็ยังรักอยู่แต่ว่าเลิกเลยเพราะไม่อยากให้ตัวเองมาทนอยู่กับสภาวะแบบนี้อีกแล้ว
ค่ะ
เขาง้อ
เขาตามไหม
เออก็มีตามบ้างค่ะตามมารยาท
อ่าคิดว่าเป็นการ
เขามีตามบ้างใช่หลังจากนั้นไม่นานเราก็เห็นว่าเขาแต่งงาน
ตามมารยาท
อ๋อเหรอโอ้ย
ค่ะ
ความเจ็บยังไม่ทันหาย
ค่ะ
ก็ใช้วิธีแก้ปัญหาเหมือนที่แบบผู้หญิงหลายๆคนชอบใช้คือ
ค่ะตอนนั้นก็เลยเลิกทั้งนั้นที่ยังรักแล้วก็ตัดสินใจที่จะมีคนใหม่เพื่อแก้ปัญหารักครั้งนี้
อืม
ซึ่งตอนนั้นหัวใจยังไม่ได้แข็งแรง
โอ้บีบบีบลงไปนี่เหมือนฟองน้ำที่แบบว่า
อืม
นิ่มๆเลยค่ะมีความรู้สึกตัวเองอย่างนั้นเลยเราเรายังรักเขาอยู่อ่ะแต่ใจเราอ่ะมันไม่อยากเจ็บแบบนี้อีกแล้ววิแต่คนใหม่อ่ะเขาพูดจาดีกับเราจังเลยอ่ะเขาดูแล
อืม
take care เราดีมากเลยอ่ะเขาเช้าถึงเย็นถึงเขาเราอยากกินอะไรเขาแบบพาเราไปทุกที่เขาเปย์เราแบบเรามีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเนี่ยแหละคนรักคนใหม่ที่ดีของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
นี่คือตัวอย่างของความวัวไม่ทันหายและให้ควายเข้ามาแทรก
ค่ะ ค่ะเอาแต่แต่มีคนเยอะมากนะคะที่เขาใช้วิธีการแก้ปัญหาแบบนี้
ครับผม
ใช่ค่ะ
เอาบางคนก็ work เพราะเอาหัวใจไปผูกกับค่นใหม่ซะ
ค่ะใช ถูกต้อง
ถ้าคนใหม่ดีพอ
แล้วบังเอิญได้เจอคนดีใช่ไหมคะแต่เพียงแต่ตอนนั้นเนี่ยอีกคนหนึ่งตอนแรกดีดีแล้วอะไรเกิดขึ้นคะ
อืมใช่ ใช่ค่ะ